โจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับเรามีนัดกันเรามีซีรีส์หัวใจในสายลม Dangerous Romance EP 1 นะครับ สวัสดี 1,000 คนนะครับ ไม่เคยไลฟ์เลย รอชิมอนแป๊บนึงนะฮะ ออนวันนี้แล้วใช่ดีใจมากถ่ายอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ ไหนขอเสียงคนเอ้ยขอเสียงไม่ได้ ไหนใครรอดูอยู่บ้างฮะ พี่แป้งสวัสดีชิมอนอยู่ไหนอะ แป๊บหนึ่งนะผมกดอะไรผิดมาอะ ปะ
สวัสดีครับ
โย น้อง
สวัสดีครับผม
ไอ พี่ม่อนอยู่ไหนวะ
พี่มัน ผมดูแป๊บ ยังไม่มาพี่
ไม่เป็นไร วันนี้นะครับมีซีรีส์หัวใจในสายลม Dangerous Romance EP 1นะครับยังไงอยากจะฝากทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะฮะ เป็นไงรู้สึกไงวันนี้
ดีใจครับเพราะว่า โอ้โหก็ถ่ายกันนานนะ
เหนื่อยจัด
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าสนุก
ยิ่งแบบซีนแบบฟุตบอลเลย
นี่
มาอีกหนึ่ง
พี่ภูวินมา
ใช่ผมไหม
ใช่ใช่
ชื่อ พี่วินได้ไหม
พี่เชิญได้
สวัสดีครับ
พี่ วิน
ครับ
เหลือชิมอนสุดท้ายแล้ว
ขับรถกลับบ้านไม่ทันต้องแวะบ้านพี่ก่อน
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ลาดพร้าว
เนี่ยไปทำอะไรอ่ะ
ไป ก็ขับยังไม่ทันกลับจากตึกอ่ะ เฮ้ย
ไอปอนมา ไลฟ์ด้วยกัน
ให้เราพี่เพิร์ดรู้สึกไงครับผมซีรีส์ on วันนี้
ดีใจดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ไพลอตออกใช่ป่ะ
ครับผม
พี่โอ๊ต
ออกมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ถ่ายพอถ่ายเสร็จก็เหนื่อยกัน มาถึงสักทีแล้ว
สนุกไหมครับตอนถ่ายนี้สนุกไหมครับ
ได้อยู่ได้เรื่องมึงสนุกไหมเอ้ยมาแล้วชิมอนมาแล้ว
ได้เลย
ไหนไหนไหน
มาแล้ว อ้าว ทำไมเหลือสอง
ไปแล้วเหรอ
รอแป๊บนึงนะครับทุกคนสักครู่นะครับ
มีคน หนึ่งครับ ประกาศหาตัวให้
เอ้าทำไมผมเห็นพี่ปวินหายอ่ะ
เขาตกเก้าอี้ไปเนี่ย <laughs> อยู่ไหน
ตามหาตัวนะครับอีกสองคนครับ
ปกติมึงไลฟ์บ่อยไหมมาร์ค
ไม่บ่อยพี่
พูดไม่เก่ง
พูดไม่เก
ฮัลโห่ล
งแต่รักหมดใจครับนี่
นี่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ขอไปแล้ว กดไม่เป็นนะดิขอมา <laughs> กดไม่เป็นนะดิ
พี่ต้องกด ที่เนี่ยที่คนดูอ่ะ6,000 กว่าคนนะพี่เห็นว่าขวาบนอ่ะ
อ๋อ เอ้ยได้ยัง มาแล้วในที่สุด
เฮ้ยได้แล้ว อองตั้งนานแล้วเอ้ยก็กดไปแล้วนี่หว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้นะ
ไม่ แล้วประเด็นน่ะให้คนไลฟ์ไม่เป็นมันเป็นหัวไลฟ์ไง <laughs> งานอย่างหยาบเลย
อ้าว แล้ว
อ่ะ
พี่ประวินอ่ะ
เขาตกเก้าอี้ไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยบ้านะเขาว่า
เมื่อกี้ตกไปอีก
ไหนๆครบกันแล้ว เปิดไลฟ์กันไหม วันนี้เรามารวมกันเพราะอะไรดีกว่า ยังไงสิ
เออพี่ไม่รอพี่ประวินเหรอ
เอาพี่วินอยู่ไหนเนี่ย
ตก
ไม่
เก้าอี้พี่
พี่ขึ้นไม่ได้
ตกเก้าอี้แล้วเหรอ
พี่เป็นมอด
อ่ะ
มันไม่ให้ขึ้น คืออะไรวะ
แปลว่าอะไร
อ๋อเหมือนต้องไลฟ์ใหม่พี่เพิร์ทต้องไลฟ์ใหม่
พี่ถาวดีครับ
สวัสดี
อ๋อพี่ถามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อุ้ย เอาฟิลเตอร์ออกเลย
มันเหมือนต้องไลฟ์ใหม่ป่ะพี่
ทำไมอ่ะมันค้างเหรอ
เหมือนพี่วินเขาค้างอยู่ในเหมือนว่าค้างว่าไลฟ์อยู่กับเราตอนเนี้ย
เอาเหรอ งั้นถ้าเตะออกก่อนได้ปะ
พี่ เตะได้ปะ
เตะยังไงไหม
ไม่รู้เลย
เอ้ยคือรีมูฟใช่มันรีมูฟไปแล้วเว้ย เหลือแค่3อ่ะถ้าจริงๆอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยในห้องที่ไลฟ์สดมันขึ้นว่า4 คนอยู่
อ่าฮะ เอาใหม่อีกรอบแล้วกัน
อ่ะเริ่มใหม่
ได้ครับขอโทษทุกคนด้วยนะฮะอย่าลืมกลับเข้ามาดูนะ
โอเค
9,479 คนรออยู่นะครับ
นับไปอยู่นะ
โอเค
อ่ะไป